ค่ะ จะเอาให้ดู
ป๊าด
นี่ งามไหมนี่
ขึ้นนำมันนั้นไปดู
นี่เห็นไหมคะ งาม เป็นกอกอเดี๋ยวที่น่าจะ ตัด โชว์ นี่
หลายเนาะ
ต้องแบบนี้ ของแท้ ของแท้ นี่ค่ะ ของแท้เลย ขี้ดงขี้ดินก็เอาออกเห็นไหมคะนี่ งาม หนึ่งกำหนึ่งจุ่มเลยนี่เห็นไหมนี่ เป็นยังไงพี่บัว เป็นยังไงเอาอีกไหม เอาอีกเหรอ มันเหรอ
จักสิแซ่บบ่แซ่บตักอย่างเดียว
นั่นอย่าบอกว่าบ่แซ่บแม้เขาก็แซ่บกัน เบิดผู้ใดเขาก็กินกันเบิดหันละ
เอ อ เดี๋ยวสิบอกพอไปถึงขั้นตอนนั้นน่ะ
จ้านี่อ่อนๆโอ๊ะโอ๊ะมาเลาะเตาะแตะเลยโอ๊ย แก่แล้วเด้อค่อย ขาแข้งค่อยก็ยกบ่ถึงบ่ไหวแล้วเด้อ
เทียมป่าวะที่ กระเทียมอังกฤษ
เนี่ยเริ่มเป็น
แม่แม่หันหลังไปพูน หันหน้ามาเออ
เริ่มเป็นดอกแล้วจ้ะ เริ่มเป็นดอกซ้อมดอกแล้วจ้ะ นี่ แต่ว่าถ้าดอกมันโผล่ขึ้นมาจะคืบนึงนี่น่ะ มันสิ perfect เลย แต่ตอนนี้กินไปเบิดทั้งใบนี่แหละจ้ะ ในดอกมันน่ะ ดอกมันนะคะ ซ้อมดอก มันเพิ่งออกเนาะ ออกมาก็กินได้ทั้งหมดนี่แหละจ้ะนี่ ให้ตัดช่วยไหมพี่บัว
อืม มันแม่นเฮาได้หลายกว่า
ต้องเอามีดมาเด้อ
มันแม่นเฮาได้หลายกว่าโตพุ่นบ่พุ่น
<laughs>
เฮ้ย
ต้องเอามีดมาเด้อ ใครจะตัดกระเทียมป่าน่ะนะ
เฮ้ย
แล้วก็เอาถุงมือมานำ
พอแล้ว มันได้เสื่องกระสอบแล้วนี่
สิ เอาถุงมือมานำ
โอ้ยไม่ไหล
เป็นนะจ้ะ บ่ได้จกตาเด้อนี่ กระเทียมป่าประเทศอังกฤษอีหลีเด้อนี่ กินซุปีซุปี
น่าเกือบ <laughs> บ่แหง
กินมาสามปีแล้ว
อ้าว
เห็นไหมน้องเขาก็จะกินตัวแรง มันก็กลิ่นกระเทียมอ่ะเนาะ มันก็คือกระเทียมป่า บางคนเขาก็เอาไปดอง แต่ว่า ส่วนตัวแล้วที่น่าจะจะไม่ค่อยกินแบบดอง เพราะว่ากลิ่นมันจะแรงนิดนึง